ร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีของผมในวันนี้นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมเข้าร้านราดหน้าอย่างเงี้ยกินกี่จานแล้วเสียกี่บาทเอออยากรู้ไหมเราไม่ได้ทำคลิปกินราดหน้ากันมานานแล้วนะ
ใช่
มีแต่จานยักษ์เราไม่เคยกินจานปกติเลย ว้าวหวานหอมอร่อยมาก หมี่กรอบสองที่ครับผม ครับเอาราดหน้ายอดผักสองผัดซีอิ๊วหนึ่งแล้วก็หมี่กรอบสองเลยครับ อืมอืม สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับวันนี้ครับผมมาเคลือบสีรถยนต์ที่ศูนย์ Honda ครับแถวสาธุประดิษฐ์พระรามสามคุณผู้ชม ตอนนี้มัน สิบโมงครึ่งกว่าจะเสร็จเนี่ยเขาบอกน่าจะราวๆสามโมงเคว้งอ่ะไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าจะมาเดินหาอะไรกินนะครับแถวนี่แหละซอยสาธุประดิษฐ์นะครับก็อยู่กันในซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบแปดเดี๋ยวจะลองเดินหาอีกสักแป๊บหนึ่งดูครับว่าร้านไหนจะเป็นผู้โชคดีของผมในวันนี้นะครับก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วเราไปลุยกันเลยคุณผู้ชม let's go จริงๆเราเดินหาร้านตั้งแต่ ออกศูนย์มาเลยนะตอนนี้ก็ยังเดินหาอยู่ยังไม่เจอนะครับ เฮ้ยผมว่าเหมือนจะเจอว่ะ นู่นนู่นเห็นปะร้านอะไรราดหน้าสหภัชเอ็มไพร์เราไม่ได้ทำคลิปกินราดหน้ากันมานานแล้วนะ
ใช่
มีแต่จานยักษ์เราไม่เคยกินจานปกติเลย
ใช่ใช่
อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมเข้าร้านราดหน้าอย่างเงี้ยกินกี่จานแล้วเสียกี่บาทเอออยากรู้ไหมลุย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 ไหมรุ่นข้ามเลยข้ามเลยผมว่าร้านนี้แหละ ก็ดูรายการอาหารก็จะมีราดหน้ายอดผักใส่ไข่หมี่กรอบเกาเหลาผัดซีอิ๊วเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทแต่วันเนี้ยมันจะไปจบที่กี่บาท เดี๋ยวรู้เลยพาเข้าไปกันในร้านครับเดี๋ยวเราไปสั่งออเดอร์กัน สวัสดีนะครับพี่สวัสดีนะครับ มาคุณผู้ชมเพื่อให้ไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันเลยครับเดี๋ยวเรียกพนักงานโทษนะครับเดี๋ยวขอสั่งอาหารหน่อยราดหน้ายอดผักสองจานครับผมเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟสองชามก่อนเดี๋ยวรออาหารมาสักครู่เดียวคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้แล้วนะครับผมราดหน้ายอดผักสองจานครับจานละสี่สิบห้าบาทอุ้ยส่วนตัวมองว่าไม่น้อยโอ้อันนี้เส้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะอุ้ยราดหน้าก็ข้นๆหนืดๆเลยนะซัดเลยไหม รออะไรล่ะ ว้าวหวานหอมอร่อยมาก ละมุนจัดๆ อืม ชามที่สองชามที่สองไปครับ คำนี้ อืม พี่ครับเดี๋ยวผัดซีอิ๊วเพิ่มสองจานครับ ร้านเขามีผัดซีอิ๊วด้วยนะเริ่มต้นห้าสิบบาท
ใช่
โอ้
ในกรุงเทพ
หมูแบบ หมูนุ่มมากคุณผู้ชม นุ่มดีเลยอ่ะเนี่ย
น่าจะหมักมาดี
อืม ไปแล้วครับสองด้วยความรวดเร็วและว่องไว โอ้เอามาแล้ว มาแบบไม่รู้ตัว โอ้ห้าสิบบาท
เยอะนะเนี่ย
วันนี้คือห้าสิบบาทใช่ไหมครับไม่ได้ทำพิเศษให้ผมใช่ไหม โอ้ธรรมดาห้าสิบบาทคุณผู้ชม ป๊าดติโท จัดสิครับรออะไร เอาแบบร้อนๆเลยครับ โอ้เส้นนุ่มกำลังดีครับผมหอมหวานเค็มๆ ไม่ต้องจับเวลานะครับกินไปเรื่อยๆ อยากลองหมี่กรอบแล้วหมี่กรอบก็มีสี่สิบห้าบาท หมี่กรอบสองที่ครับผมครับเราต้องสั่งไว้เลยเรากินเสร็จเราได้กินพอดีนะคุณผู้ชม เค็มๆมันๆนะคุณผู้ชมอร่อยดีผัดซีอิ๊วเฮ้ยผมก็ผัดเป็นนะผัดซีอิ๊วอะ อร่อยด้วยจริงๆจริง
ไม่ได้เลยไม่ยอม
เดี๋ยววันหลังต้องมีเทปไอ้นี่ละ ทำอาหารเอง ทำอาหารกินเองให้คุณผู้ชมดูเออทำเองกินเองอร่อยเองคนอื่นไม่อร่อย <laughs> อือหือ
เขาไม่ยอมนะ มามาซะเร็ว
เฮ้ยเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะเฮ้ยโอ้ ราดหน้าหมี่กรอบหมี่กรอบสี่สิบห้าบาทคุณผู้ชม เยอะอยู่นะ ดูดิ โอ้หมูแผ่นใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ ไปแล้วสี่จานมีกรอบต่อมีกรอบต่อ ว้า อุ้ยนี่อันนี้ต้องอร่อยมากๆแน่ๆ จริงๆอันนี้ต้องดี อันนี้กระทืบไลค์ให้เลยคุณผู้ชมสี่ห้าบาทมีกรอบโคตรอร่อยครับเนี่ยเนี่ยกรอบอร่อยมาก อืม อืม สุดเกิน ผมเอาราดหน้า ใส่ไข่สองครับ อ่าลองราดหน้าใส่ไข่ดูใส่ไข่ห้าสิบใช่เพิ่มห้าบาทเองนะ คือปกติเรากินจานยักษ์คุณผู้ชมบางทีคุณผู้ชมก็เทียบกันไม่ได้แต่ถ้าเป็นแบบจำนวนจานแบบเนี้ยคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ป่ะว่าปกติคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะกินกันได้สักกี่จานอะไรอย่างเงี้ย หกแล้วนะครับผม อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปนับรู้สึกใจคอไม่ดียังไม่ก็อิ่มเลย <laughs> เอามาเอามาโอ้ยไวไวไว อันนี้ใส่ไข่ด้วยใช่ไหมครับโอ้ไข่อยู่ไหนครับไม่เห็นไข่เลย อยู่อยู่ข้างล่างอ๋อ <laughs> อยู่ในเส้นข้างล่างนะครับผมอ๋อถ้าเป็นจานแบบเนี้ย ห้าสิบถ้าเป็นจานแบบเนี้ยสี่สิบห้าอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าขัดใจ พี่แนทกินแล้วไม่ปรุงเลยเหรอพี่ไอ้บางทีผมก็ไม่ชอบปรุงไงคุณผู้ชมผมรู้สึกว่ามันอร่อยอยู่แล้วอะ อ๋อไข่อยู่ผัดกับเส้นนะครับผมอยู่ข้างล่างว้าว ดูน่ากินขึ้นไปอีกอะครับคุณผู้ชม อืม รสชาติราดหน้าเขานะมีความหวานอยู่แล้วนะคุณผู้ชมผมว่าถ้าจะปรุงเพิ่มก็ปรุงพวกความเปรี้ยวนะกับความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ปรุงเพิ่มเอานะครับ พอปรุงแล้วอ่ะ อร่อยขึ้นจริงนะ อร่อยเลย เอาราดหน้ายอดผักสองผัดซีอิ๊วหนึ่งแล้วก็หมี่กรอบสองเลยครับ ตังเราอะกลัวอะไรใช่ไหม น้ำตาแทบแตก แปดชามแปดชามก็ผมกินไวอะครับคุณผู้ชมนะกินไวอะ เฮ้ยขอบคุณครับได้ไว อะไรนะครับ ยังยังครับผมยัง ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ ผมมีกระเพาะพิเศษครับ <laughs> กระเป๋าโดเรมอนว่าใส่ได้เยอะแล้วใช่ไหมท้องผมใส่ได้เยอะกว่านะครับคุณผู้ชมแหมพอมันปรุงไปแล้วมันก็จะไม่ปรุงก็ไม่ได้แล้วนะ ว้าวขอบคุณครับผม ไปผม ตั้งแต่ทำเทปมาเทปเนี้ยมั้งเป็นเทปแรกเลยที่เราปรุงปรุงไปแล้วกินไปอะ ปกติเราไม่ปรุงจริงนะ คือวันนี้ก็จะประมาณว่า กินแค่พออิ่มของนักกินจุ เอาแค่พออิ่มพออิ่ม โอ้ดิมันอุ้ยมันเหมือนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยป่ะคุณผู้ชมเอ้ย ผัดซีอิ๊วแม่งเยอะจริงอ่ะคุณผู้ชม ถ้าผมกินหมดนี่มันเท่ากับกี่บาทแล้วครับ ลองกดให้ผมดูหน่อยเลย เท่าไหร่นะ
หกร้อยหกสิบบาทตอนนี้
อุ้ย ก็ยังรับได้นะ
ยังรับได้ใช่
เฮ้ยเขาให้เยอะอยู่นะ เออ ถ้าคนธรรมดาให้เต็มที่ประมาณจานครึ่ง ถึงสองจานนะเพราะว่าได้เยอะมากครับ ราดหน้าหมี่กรอบผัดซีอิ๊วชอบอะไรมากที่สุดหมี่กรอบลองมาเป็นราดหน้า ท้ายสุดเป็นผัดซีอิ๊ว
เขาเพิ่มผักให้อย่างนี้แหละ ผัดซีอิ๊วกินยากที่สุด
อืมร้อนเหี้ย ไม่มีใครมองหน้ากูเลย ลูกค้าเยอะว่ะเอาหมี่กรอบสามครับ เอาแค่พออิ่ม กินไปสิบสามแล้วเหรอมึงสิ้นเปลืองมากเลยเนี่ย
มึงรู้มึงรู้เหรอ
โคตรเปลืองเลยเนี่ยประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือปกติของผมเลยครับผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายจริงๆนะ โอ้โหโอ้โห ใส่ให้เยอะขึ้นด้วยเนี่ย
มือล้นนะอันนี้
ขอบคุณครับ โอ้โห คะน้าฮ่องเต้ก็กรอบมากเลยแฮ่ฮ่องกง <laughs> อืม ผมเอาหมี่กรอบอีกสี่ครับผมสิบหกมันเลขไม่สวยอ่ะ มันต้องแบบสองศูนย์อะไรเงี้ยนะ ใช่เลขสวยไม่พอ กระเป๋าตังค์ก็สั่นด้วย ขอบคุณครับว้า กินเป็นบุฟเฟ่เลยครับเอานี่ลงดีกว่า เดี๋ยวมันล้มนะคุณผู้ชม ไม่คุ้มไม่คุ้ม อะไรนะครับรถเสร็จแล้วเหรอครับ เอ้าทำไมเสร็จไวจังพี่ดีเลยครับพี่ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวผมเข้าไปเอาแล้วพี่เอ้ยศูนย์บอกผมทีแรกสามโมงประมาณสามโมงได้
อืม
สรุปตอนนี้เที่ยง
รอดตัวแล้วนะกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์
ได้ เออ
นี่ไง
อืม ได้แล้วแล้ว รีบกินดีกว่า เนี่ยผมปรุงแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่ปรุงนะ สองชามสุดท้ายครับคุณผู้ชม เออ อิ่มอิ่ม
ตอนแรกว่าพออิ่มพอดีตอนนี้ก็
แต่โชคดีนะเราถ่ายเสร็จพอดีแล้วแบบคนเต็มร้านเราก็จะได้แบบไม่ต้องรออาหารนานด้วยหลังจากนี้เพราะเรากินเสร็จแล้ว น้องครับเดี๋ยวคิดเงินเลยก็ได้นะครับ
มามา
คิดเงินได้เลยนะครับ ให้เขานับแป๊บคุณผู้ชม <laughs> คิดเงินยังวุ่นวายอ่ะคิดดู กินซะแบบว่าร้านเขาวุ่นวายอ่ะคุณผู้ชม เก้าร้อยเท่าไหร่ครับเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทโอ้โห ก่อนผมเข้าร้านราดหน้าผมกะไว้คร่าวๆในหัวนะพันอัพถึงสองพัน
เตรียมใจไว้
ใช่ผมเตรียมใจไว้แต่พอคิดออกมาเก้าร้อยยี่สิบห้า เฮ้ยผมว่าโอเคเลยนี่ครับผม
เก้าร้อยถ้วนค่ะ
ลดให้เหรอครับโอ้ยคุณยายขอบคุณมากเลยนะครับไม่ต้องลดให้ก็ได้นะครับเกรงใจ ใครที่อยากตามผมมากินนะคุณผู้ชมชื่อร้านนะครับราดหน้าสหภัชเอ็มไพร์นะครับสาธุประดิษฐ์ห้าสิบแปดนะครับก็ตามมาได้ร้านเปิดสิบโมงเช้าถึงห้าทุ่มเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดใช่ไหมครับยาย
ก็ก็มีบ้างบาง
มีบ้างแล้วแต่อารมณ์
ไม่ใช่ เดือน
อ๋อเดือนหนึ่งจะหยุดสองวันนะครับผมผมผมกินเยอะไหมครับ
ใครเลยที่จะมาแบบนี้
ไม่มีใครไม่มีใครที่กินแบบนี้
อ่าเต็มที่เขาก็สองถ้วย
เต็มที่สองถ้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ไปรับรถก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ